สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวขวดน้ำดื่มโดนัทนะคะ นี่ค่ะ สั่งมาจะเป็นกล่องแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ ข้างๆก็มีเป็นแบบนี้ แล้วมาจะแกะดูข้างในนะคะ ว่ามีอะไรอยู่ข้างในบ้างนะคะ นี่ เปิดออกมาก็จะเป็นนี่ค่ะ กระปุกนี่ วันนี้เลือกเป็นสีเรนโบว์นะคะ สีชมพูเรนโบว์ค่ะ แล้วก็จะมีสายให้นะคะ สายคล้องให้ค่ะ อันนี้ก็จะมีให้เราเขียนชื่อด้วยนะคะ เขียนชื่อโทรเบอร์โทรอะไรต่างๆค่ะ นี่ อันนี้สำหรับสายคล้องนะคะ เราก็จะมาเปิดดูตรงนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นซิลิโคนนิ่มๆนะคะ นี่ค่ะ กดง่ายค่ะ แป๊กหนึ่ง เวลาเราเติมน้ำค่ะ หมุนตรงนี้นะคะ นี่ หมุนตรงนี้แล้วก็หมุนหมุนไป นี่ค่ะ ทำความสะอาดง่ายนะคะ นี่ค่ะ เติมน้ำเข้าไปแล้วก็หมุนกลับคืนค่ะ นี่นะคะ นี่ ซิลิโคนตรงนี้สามารถแกะออกได้นะคะ นี่ค่ะ แกะออกได้นะคะ ข้างในก็เป็นใสๆเหมือนตรงฝานี่เลยค่ะ โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ